สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ค่ะพบกับดิฉันอรอนงค์ ลำดวนนะคะและคุณนงลักษณ์วิทยาภาสิทธิ์ในรายการโครงการอาชีพค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะเราทั้งสองคนก็จะมาสาธิตการทำอาหารว่างนะคะซึ่งวันนี้ก็ไม่ได้เป็นอาหารไทยใช่ไหมคะ
ออกจีนๆหน่อยนะคะ
ค่ะ แต่ว่าคนไทยหรือว่า
ก็ชอบทานนะคะ
ค่ะนะคะก็จะเป็นขนมหัวไชเท้านะคะท่านผู้ชมอาจจะนึกว่าเป็นขนมหัวไชเท้าที่เป็นแป้งแต่วันนี้ไม่ใช่
ค่ะ เราใช้หัวไชเท้านะคะ
ค่ะไม่ใช่เป็นลักษณะขนมหัวไชเท้าที่เป็นแป้งที่เอามาทอดนะคะวันนี้จะเป็นขนมหัวไชเท้าที่ห่อกับฟองเต้าหู้แล้วก็นำมาทอด
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่นี่เขาก็จะนิยมในเทศกาลที่ทานเจใช่ไหมคะ
ช่วงทานเจค่ะ
ค่ะนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าขนมหัวไชเท้าทอดนะคะเราจะต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะซึ่งวันนี้เราจะต้องเตรียมในส่วนของตัวขนมแล้วก็ส่วนของน้ำจิ้ม
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมของตัวขนมหัวไชเท้าทอดก่อนนะคะค่ะส่วนแรกที่จะต้องเตรียมนะคะมีอะไรคะคุณนงลักษณ์
ค่ะ ค่ะ ก็มีหัวไชเท้านะคะ2 กิโลกรัมนะคะ
ค่ะเราก็จะต้องเลือกหัวไชเท้าที่ไม่แก่นะคะ
ค่ะ อ่อนๆนิดนึงค่ะ
ค่ะหัวไชเท้าที่อ่อนๆนิดนึงนะคะแล้วก็ดูตรงที่จะต้องสดด้วยนะคะ
ค่ะ
ถ้าหัวเหี่ยวๆแล้วเนี่ยเวลาที่เรามาใช้ก็
บางทีจะหลายวันนะคะ
ค่ะจะมาใช้ก็เนื้อก็จะไม่กรอบนะคะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็มีนะคะ แป้งข้าวเจ้าค่ะ ใช้1ถ้วยหรืออาจจะใช้1ถึง1/4ถ้วยใช่ไหมคะ
ค่ะนะคะใช้ประมาณถ้วยถึงถ้วยกว่าๆนิดนึงนะคะแป้งข้าวเจ้านี่ก็จะช่วยให้ตัวขนมหัวไชเท้าเนี่ยเกาะกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ แป้งสาลีค่ะ ใช้ประมาณครึ่งถ้วยนะคะ
ค่ะแป้งสาลีเราจะใช้น้อยกว่านะคะเพราะแป้งสาลีนี่ก็จะทำให้นุ่มนะคะ
ค่ะ
ส่วนแป้งข้าวเจ้าที่เมื่อกี้เราใช้เนี่ยจะช่วยให้มันแข็งหรือว่ากรอบขึ้นนะคะแล้วก็จะมีส่วนของ
ค่ะ ผงพะโล้นะคะใช้2ช้อนชาค่ะ
ค่ะ ค่ะอันนี้เราช่วยแต่งกลิ่นของ หัวไชเท้าของเรานะคะให้มีความหอมเพิ่มขึ้นค่ะแล้วก็จะปรุงรสด้วย
เกลือนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ใช้1ช้อนโต๊ะค่ะ
ค่ะนะคะเราใช้เกลือป่น1ช้อนโต๊ะ แล้วก็มีส่วนของ
ค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ
ค่ะ
ใช้ครึ่งถ้วยถึงอาจจะถ้าคนชอบหวานมาก อาจจะใช้สัก2/3ถ้วยก็ได้นะคะ
ค่ะน้ำตาลทรายนี่ก็ช่วยให้มีรสหวานแต่ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยทำไมใส่น้ำตาลเยอะนะคะเพราะหัวไชเท้านี่ก็จะค่อนข้างจะจืดนะคะแล้วก็
ค่ะ
เวลาที่ถ้าเราไม่รับประทานกับน้ำจิ้มเนี่ยเราก็อาจจะใช้ให้ปรุงรสให้หวานนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ก็จะได้รับประทานทอดเสร็จแล้วก็รับประทานได้เลยนะคะก็จะมีรสชาติที่อร่อยหน่อยนึงนะคะแล้วก็จะมีส่วนที่ใช้แต่งกลิ่นอีกอย่างนึง
ค่ะ ค่ะ ค่ะพริกไทยค่ะ ใช้1ช้อนโต๊ะนะคะ
ค่ะนะคะเราก็ใช้พริกไทยป่นนะคะอีก1ช้อนโต๊ะนะคะ
ค่ะใช้ขึ้นช่ายนะคะ50 กรัมค่ะ
ค่ะขึ้นช่ายนี่ก็จะเป็นผักที่ช่วยแต่งกลิ่นใช่ไหมคะเพราะว่าบางคนอาจจะเวลาหัวไชเท้านี่จะมีกลิ่นเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
เราก็จะใช้ผักขึ้นช่ายเนี่ยช่วยใส่ลงไปแล้วก็ช่วยให้มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ
ค่ะแล้วก็ฟองเต้าหู้นะคะที่ใช้สำหรับห่อนะคะ
ค่ะ ค่ะฟองเต้าหู้นะคะเราจะต้องคลุมผ้าหรือว่าพลาสติกเอาไว้ก่อนนะคะเพราะว่า เดี๋ยวถ้าโดนลมเนี่ยจะทำให้แข็งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะเราก็ต้องคลุมผ้าเอาไว้นะคะหรือว่าคลุมพลาสติกเอาไว้นะคะฟองเต้าหู้นี่จะมีลักษณะเป็นแผ่นกลมๆเลยใช้1แผ่น
ค่ะแผ่นใหญ่นะคะ
ค่ะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะส่วนผสมนะคะมีเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำนะคะการทำขนมหัวไชเท้านี่ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ
ค่ะ
เราก็จะทำแบบง่ายๆนะคะโดยการที่จะต้องเตรียมหัวไชเท้าก่อน
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวลงมือทำเลยนะคะขั้นตอนแรกนะคะ
ค่ะ
ก็จะปอกหัวไชเท้าใช่ไหมคะแล้วก็ขูด
ค่ะ การขูดนะคะขูดให้ลึกนิดนึงให้เส้นหนาหน่อยนะคะเพราะว่าถ้าเส้นบางเกินนี่บางทีเรามันจะนิ่มแล้วเวลาทานนี่คืออาจจะไม่ได้ถึงแบบได้รสหัวของหัวไชเท้านะคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะคือถ้าว่าเราปอกหรือว่าเราทำเส้นบางเกินไปนะคะเวลาที่เราขูดเนี่ยตอนผสมกับแป้งนะคะจะกลายเป็นเนื้อเดียวกันนะคะไม่เห็นเป็นลักษณะของเส้นใช่ไหมคะเวลาเคี้ยวเนี่ยนะคะเราก็จะไม่ได้การสัมผัสของอาหารนะคะ
ค่ะ
ที่ดีนะคะก็อาจจะทำให้ไม่อร่อยนะคะถ้าสมมุติเราขูดเส้นบางหรือว่าเราทำเป็นเส้นฝอยเกินเพราะฉะนั้นเวลาที่ขูดหัวไชเท้าเนี่ยต้องขูดเป็นเส้นๆแล้วก็ต้องขูดให้ลึกสักนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยว พอครูปอกเปลือกเสร็จแล้วนะคะจะให้คุณนงรักคลุกนะคะ
ค่ะ
หัวไชเท้านี่จะเป็นผักที่มีน้ำเวลาที่เราทำนะคะเราอาจจะปอกแล้วก็ขูดทิ้งเอาไว้สักพักหนึ่งนะคะเพื่อให้น้ำเนี่ย น้ำของในหัวไชเท้านี่ออกมาบ้างนะคะเพราะว่าถ้า
ออกไปบ้างใช่ไหมคะ
เราไม่ได้ทิ้งเอาไว้เนี่ยบางที จะทำให้น้ำมันจะมากไปนิดหนึ่ง
น้ำจะมากเกินนะคะ จะห่อยากนะคะ
ค่ะจะทำให้ห่อยาก แต่ถ้าเราทำในปริมาณไม่มากพอเราผสมเสร็จแล้วก็ต้องรีบห่อเลยเพราะว่าทิ้งเอาไว้นะคะน้ำจะออกมาก็ทำให้ห่อยาก บางครั้งถ้าทำขายเยอะๆใช่ไหมคะเราต้องขูดไว้มากๆระหว่างที่ขูดนี่เราก็ต้องผึ่งใส่ในตะกร้าไว้เพื่อให้น้ำ ของหัวไชเท้านะคะออกจาก ส่วน ที่เราใส่เอาไว้นะคะออกจากกะละมังที่เราใส่ในหัวไชเท้าไว้นะคะ ค่ะ เราจะขูดให้เป็นเส้นใหญ่ๆสักนิดนึงนะคะ อันนี้ออกก็ได้ นี่ค่ะ
ค่ะ
หัวไชเท้านี่ก็จะเป็นผักที่มีวิตามินซีสูงนะคะถึงจะเห็นเป็นผักขาวๆอย่างนี้นะคะเหมือนไม่มีคุณค่าทางอาหารนะคะดูมันซีดๆขาวๆแต่ว่าเป็นผักที่มีคุณค่าทางอาหารมากนะคะมีวิตามิน A ก็มากด้วยค่ะ บางทีนะคะเราจะคิดว่าผักที่มีวิตามิน A มากจะเป็นผักที่มีแต่เฉพาะสีเหลืองหรือสีส้มนะคะแต่ในหัวไชเท้านี่นะคะก็จะเป็นผักที่มีวิตามิน A สูงเหมือนกันนะคะ แต่บางคนนี่อาจจะ ทำแล้วอาจจะแพ้นะคะเพราะว่าหัวไชเท้าก็จะมีรสเผ็ด
ค่ะ
นิดหนึ่งนะคะ บางคนอาจจะทำแล้วอาจจะแสบมือนะคะหรือว่าร้อนมือเพราะว่าหัวไชเท้าก็ มีรสความเผ็ดนิดหนึ่งนะคะ เวลาทำก็ต้องคอยระวังนะคะถ้าสมมุติบางคนจับแล้วแพ้นะคะ เวลาขูดนะคะเราก็ใช้ที่ขูดมะละกอใช่ไหมคะ
ค่ะ
ซึ่งสมัยนี้ก็หาซื้อได้ไม่ยากนะคะจะมีขายอยู่นะคะแล้วก็ออกแรงกดให้มากๆสักนิดหนึ่งเพื่อให้เส้นเนี่ย
หนานิดนึงนะคะ
มีความหนา เพราะว่าที่ขูดพวกนี้นะคะถ้าเราต้องการเส้นบางๆแล้วก็จะขูดเบาๆใช่ไหมคะถ้าต้องการเส้นหนานี่ก็จะขูดให้แรงนิดหนึ่ง
ค่ะ
แต่ว่าอย่าขูดเส้นยาวเกินไปนะคะ วันนี้เราใช้หัวไชเท้าประมาณ2 โลนี่ทั้งเป็นน้ำหนัก ที่ซื้อมาที่ตลาดบางทีเขาก็จะมีส่วนของก้านด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
เราก็ซื้อลักษณะนั้นมานะคะขูดมาเนี่ยนะคะจะได้ประมาณเหลือหัวไชเท้าประมาณโลหนึ่งหรือว่าโลกว่าๆนะคะปอกเปลือกออกแล้วนะคะก็ขูด
ค่ะ
แล้วเนี่ยนะคะจะเหลือประมาณสักโล2 ขีดอะไรประมาณนี้ค่ะ ส่วนใหญ่ขนมหัวไชเท้านี่ก็จะมีเป็นหัวไชเท้าแล้วก็จะนิยมทำอีกอย่างหนึ่งก็จะทำเป็นเผือกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หรือว่าบางคนก็อาจจะทำเป็นข้าวโพดก็มีนะคะ
ค่ะ
แล้วแต่ว่าเราอยากจะใส่อะไร เดี๋ยวถ้าใครอยากจะทราบว่าถ้าเป็นเผือกจะทำยังไงนะคะต้องติดตามสัปดาห์หน้า
รับชมหน้าค่ะ
นะคะเราจะสอนทั้งสองอย่างคือทั้งเป็นเผือกและเป็นหัวไชเท้านะคะอันนี้ก็แล้วแต่เพราะบางคนก็อาจจะชอบทานเผือกเพราะว่าเผือกก็จะมีความหอม
ค่ะหอมของเผือกนะคะก็จะชอบค่ะ
ค่ะ ถ้าเป็นไชเท้าก็จะมีความหอมของหัวไชเท้านะคะคนละแบบกันแต่ถ้าเป็นหัวไชเท้าเวลาที่ทานแล้วเนี่ยก็จะนิ่มกว่าค่ะถ้าเป็นเผือกนี่ก็ค่อนข้างจะแข็งนิดนึงนะคะเพราะว่าตัวเผือกเองเนี่ย
นิ่มกว่านะคะ
จะมีแป้งมากกว่าหัวไชเท้านะคะหัวไชเท้าเป็นผักที่มีน้ำมาก หัวไชเท้านี่ราคาไม่ค่อยแพงมากนะคะแต่ว่า
ค่ะ
บางคนนี่จะไม่ค่อยชอบทานหรือว่าไม่รู้จะไปทำอาหารอะไรใช่ไหมคะส่วนใหญ่ก็จะมาทำต้มจืด
ค่ะ
ใส่ต้มจับฉ่ายใช่ไหมคะ นี่ค่ะเดี๋ยวไปรวมกันนะคะ ส่วนที่เหลือนะคะถ้าขูดไม่ได้เราก็จะมาหั่นเป็นเส้นบางๆใส่ลงไปได้นะคะ หรือถ้าใครไม่มีที่ขูดอาจจะหั่นเป็น
เส้นๆก็ได้นะคะ
ค่ะหั่นเป็นแผ่นบางๆแล้วก็ซอยเป็นเส้นๆก็ได้นะคะท่านผู้ชมอาจจะลองทำ ดูนะคะโดยใช้ส่วนผสม ประมาณสักกิโลหนึ่งก็ได้ถ้าสมมุติว่าคิดว่า 2โลอาจจะเยอะเกินไปค่ะ
ถ้า2 โลมันมากเกินใช่ไหมคะ
แต่ถ้า2โลนี่ก็คือทำหมดแผ่นฟองเต้าหู้นะคะ1แผ่นพอดี แต่ต้องทำบางๆนะคะจะทำหนาไม่ได้ค่ะเวลาที่เราซอยเป็นแผ่นๆจะซอยหนาเกินไป เห็นเป็นเส้นๆอย่างนี้นึกถึงน้ำจิ้มปอเปี๊ยะนะคะน้ำจิ้มปอเปี๊ยะก็
จะเอารวมกันก่อนนะคะ
เขาก็จะใส่ในไอ้นี่ค่ะใส่หัวไชเท้าลงไปนิดหนึ่ง
อันนี้เราพอมันมีน้ำมากนะคะก่อนจะผสมแป้งเราควรจะบีบน้ำออกหน่อยนะคะ
ค่ะ แต่เราก็ไม่บีบมากเกินไปนักนะคะเพราะว่า
ให้เอาน้ำออกบ้างนะคะ
ค่ะเพราะถ้าบีบมากเกินก็แห้งค่ะ คือบีบแค่พอให้น้ำ ลดลงนะคะเพราะว่าไม่งั้นเวลาที่เราผสมเนี่ยเราจะต้องคลุกกับแป้งใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราจะต้องมีการผสมแล้วบางทีน้ำถ้าน้ำเยอะนะคะน้ำในหัวไชเท้าจะออกมามากเกินไป เพราะตอนช่วงผสมเราจะต้องมีการคนมีการนวดนิดหน่อย เราก็บีบนิดนึงเพื่อให้น้ำนี่ออกไปบ้าง จะทำให้ห่อได้ง่ายขึ้น ใช้หัวไชเท้า2 กิโลนะคะพอขูดแล้วนะคะก็บีบน้ำออกนิดหน่อยนะคะอย่าบีบมากเกินไป
ค่ะ
เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะผสมแล้วค่ะ ค่ะช่วงผสมนะคะก็ไม่ยากเลยนะคะใส่ส่วนผสมทุกอย่างนะคะเดี๋ยวคุณจะหั่นขึ้นช่ายเตรียมไว้ให้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวคุณนงรักก็จะใส่แป้งข้าวเจ้านะคะ
ค่ะใส่แป้งข้าวเจ้านะคะ
ค่ะวันนี้เราใช้แป้งข้าวเจ้า1 ถึง 1 เศษ 1/4 ถ้วยนะคะ
ค่ะแป้งสาลีค่ะ
แป้งสาลีนะคะประมาณครึ่งถ้วย
ประมาณครึ่งถ้วย ค่ะ ค่ะทุกอย่างเลยนะคะผงพะโล้ค่ะ2 ช้อนชานะคะ เกลือนะคะ1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายนะคะครึ่งถ้วยค่ะ
นี่ค่ะ
แล้วก็พริกไทยนะคะ1 ช้อนโต๊ะนะคะ ทุกอย่างผสมรวมกันแล้วก็เคล้าให้เข้ากันค่ะ
ค่ะเราจะผสมหัวไชเท้านะคะ แป้งทั้งสองอย่างคือแป้งสาลีกับแป้งข้าวเจ้านะคะ แล้วก็เครื่องปรุงรสนะคะ ก็จะมีน้ำตาลมีเกลือนะคะ
ค่ะ
ส่วนที่ใช้ให้กลิ่นหอมก็จะมี
ก็มีผงพะโล้กับ
ผงพะโล้กับ
ค่ะพริกไทยนะคะ
พริกไทย แล้วก็จะคลุกเคล้า ไม่ต้องนวดเลยใช่ไหมคะ แค่คลุกเคล้าเบาๆเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ
ให้ส่วนของ แป้งนะคะ เกาะกับเส้นหรือว่าเกาะกับหัวไชเท้าของเรานะคะ เห็นไหมคะว่าพอเวลาที่เราคลุกแล้วนะคะ ส่วนของหัวไชเท้าก็จะ ยุบลงนิดหน่อยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ต้องให้ส่วนผสมเข้ากันให้ดีก่อนนะคะ ถึงจะใส่ขึ้นช่ายนะคะ ให้แป้งให้ส่วนของเครื่องปรุงรสนะคะ ให้เข้ากันให้ดีค่ะ
ค่ะอันนี้พอเริ่มเข้ากันเดี๋ยวเราก็ใส่ขึ้นช่ายลงไปนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ
ค่ะขึ้นช่ายก็จะช่วยให้ หัวไชเท้าของเราเนี่ยมีกลิ่นหอมเพิ่มขึ้นนะคะ
กลิ่นหอมนะคะ
รวมทั้งผงพะโล้แล้วก็พริกไทยด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะเสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ
เพราะตอนที่เราผสมน้ำตาลก็จะละลายก็จะมีส่วนของน้ำออกมานิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะห่อ ค่ะ เราก็จะนำแผ่นฟองเต้าหู้นะคะ ท่านผู้ชมอาจจะตัดเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมก็ได้ หรือว่าจะห่อทั้ง ใช้ทั้งแผ่นกลมและห่อทีละนิดนะคะ ทีละส่วนก็ได้นะคะ